ประหยัดทันที 700,000 บาทนะครับประหยัดทันที 700,000 บาท ต้องบอกอย่างนั้นนะครับเหมือนรถหรูเหมือนรถสปอร์ตนะครับทั้งตัวเบาะนะครับตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังเป็นกึ่งเบาะผ้า Alcantara นะครับ สวัสดีครับผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีสำหรับใครที่ไม่ทันคันก่อนนะครับทั้งคันขาวและคันดำวันนี้เติมมาให้อีก1คัน นะสำหรับไดโนเสาร์ลำใหม่คันใหม่ สี ดำดีดุดันเดิมๆนะครับ สีดำดีดุดันเดิมๆนะเพราะว่าเดิมๆว่าอะไรเพราะว่าคันนี้ บอดี้โครงสร้างเดิมหมดน็อตไม่มีขยับสีดำอาจจะมีตำหนิอยู่บ้างไม่เป็นไรนะมีรอยขีดข่วนบ้างแต่คันนี้ได้ความสวยเดิมนะครับได้ความสวยเดิมของไดโนเสาร์คันนี้และที่สำคัญ สุดๆเลยสำหรับคันนี้ก่อนที่จะไปชมบอดี้โครงสร้างนะครับฟังก์ชันออปชั่นบางส่วน ประหยัดทันที 700,000 บาท นะครับประหยัดทันที 700,000 บาทต้องบอกอย่างนั้นเพราะว่า แรปเตอร์เนี่ยเป็นรถที่เป็นกระแส ตั้งแต่ตอนเปิดตัวเมื่อปี 61 นะจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีกระแส โจมตีเขาอยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไรนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นแค่กระแสแล้วก็หายกลบเกลื่อนไปสุดท้ายแล้ว Ranger Raptor ก็ยังขายดิบขายดีจนถึงณปัจจุบันและมือ2เองก็เช่นเดียวกันผมขายแค่ 999,000 บาทนะครับประหยัดไป 700,000 บาท นะจากร้าน 699 นะนี่คือกระบะ4ประตูสมรรถนะสูงนะน้องเล็กนะครับน้องเล็กสุดของ 150 ไม่ใช่น้องหรอกรุ่นหลานเลยแหละครับรุ่นหลานนะครับก็ไม่ใช่คือ F150 ย่อส่วนนะครับก็ เป็นอันว่าราคาผมแจ้งไปแล้วนะครับเป็นว่าราคาผมแจ้งไปแล้วเพราะว่าหลายคนไม่ทันคันก่อนนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมให้ดูความเดิมของห้องเครื่องก่อนนะก่อนที่เราจะไปไล่เรียง ฟังก์ชันออปชันบางส่วนเราก็จะต้องมา confirm สภาพความเดิมมันก่อนนะครับความเดิมมันก่อนของเจ้าไดโนเสาร์คันนี้เพราะรถมือ2จะพูดออปชันดียังไงก็แล้วแต่รถไม่เดิมก็ขายไม่ได้คันนี้เหมือนที่ผมบอกไป นะ บอดี้โครงสร้างเหมือนเดิมสีเดิมน็อตไม่แกะไม่มีขยับ นะ เอาเรื่องความเดิมมันก่อนเอาเรื่องความเดิมไปก่อนแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับดีเซล4สูบ ดีเซล bi-turbo หรือว่าเทอร์โบคู่ 213 แรงม้าบิดมา 500นะครับสมรรถนะสูงแน่นอน นะครับตอบสนองทุกอัตราเร่งทุกเส้นทางที่คุณจะไปนะครับคุณปรับ ที่ ปรับโหมดการขับขี่นะครับแล้วแต่ปรับเลยมีให้เลือก 5-6 โหมดสบายๆวิ่งได้ชิวๆนะนี่คือด้านหน้าของไดโนเสาร์ลำใหม่สีดำสวยๆ 999,000 บาทนะ 999,000 บาทแน่นอนสเปคนะครับสเปคตรงเกรดตรงรุ่นคือแม็กนะครับแม็ก ลายตรงรุ่นของ Raptor แล้วก็เป็นยาง BF Goodrich นะครับ BF Goodrich เนี่ยนะครับ ช่วงล่าง ก็เป็น ABS ดิสเบรก4ล้อเหมือนรถ SUV เลยนะครับช่วงล่างฟ็อกนะฮะ โช้คฟ็อก นี่คือ ความสวยนะครับความสวยความเดิมของเจ้าคันนี้นะแล้วก็ภายในต้องบอกว่าภายในเองเนี่ยเป็นรถกระบะ4ประตูออฟโรดก็จริงแต่ภายในเหมือนรถ luxury เลยนะครับเหมือนรถหรูเหมือนรถสปอร์ตนะครับทั้งตัวเบาะนะครับตัวเบาะที่เป็นเบาะหนังเป็นกึ่งเบาะผ้า Alcantara นะครับกระชับหลัง นะครับ ก็วิ่งดีแน่นอนนะ10 เกียร์นะครับเกียร์อัตโนมัติ10 speed เกียร์ตัวนี้ก็ถูกใช้ในรถ Mustang นะครับ Mustang กับ F150 นะครับนี่คือ ความสวยความดุความเท่นะครับ Ford Performance นะครับ Ranger Raptor 999,000 บาทเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลขไมล์ด้วย สตาร์ทเครื่องยนต์นิ่มๆ ฟังก์ชันออปชันนี่ครบอยู่แล้วนะครับฟังก์ชันออปชันนี่ครบอยู่แล้ว หาเลขไมล์นะครับเลขไมล์สำหรับรถ4 ปีนะครับ4 ปี 5 ปีไมล์100,000นะครับ117,734 กิโลเมตรนะครับนะนี่คือ สตาร์ทเครื่องยนต์หน้าปัดสมบูรณ์ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับพวงมาลัยเป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับมี paddle shift ให้นะครับมี paddle shift ให้ขับขี่มันแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็น full option นะครับแต่ว่าจะตัดออปชันบางส่วนที่มีใน Wildtrak ออกแค่นั้นเองเพราะว่าด้วยความที่เป็นรถออฟโรดจะใส่มาเหมือน Wildtrak เองก็ไม่เหมาะนะครับระบบไฟเยอะอาจจะไม่เหมาะสำหรับรถกระบะ4ประตูออฟโรดนะเดี๋ยวจะหาว่า ทำไมเขากักไว้ไม่ได้กักนะครับไม่ได้กักสำหรับตัว Ford ตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าไปใส่ตัวระบบไฟเยอะตัวระบบถอยจอแล้วก็แต่ที่มีอยู่ในตัว Wildtrak บางทีมันอาจจะไม่เหมาะกับการลุยนะครับบางทีเขากลัวว่าถ้าไปลุยจริงกลัวระบบมันจะรวนหรือเปล่าแล้ววันนี้เขาก็เลยไม่ได้ใส่ออปชันสิ่งเหล่านี้มาก็ใส่เฉพาะตัวที่เป็นตัว 4 ไม่ว่าจะเป็น VSC เป็นตัว พวก DAC อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ระบบขับ4นะครับ4 High 4 Low นะก็ที่ใส่มาอาจจะไม่ได้ใส่เยอะเหมือนตัว ไอ Ranger ที่เป็น Wildtrak หรือว่า Everest ที่เป็นตัวแต่งนะครับที่เป็นตัวแต่งนะครับตัวนั้นนะครับ นี่คือความสวย ทั้งภายนอกและก็ภายในสภาพปีรถเลขไมล์ ของ Raptor คันนี้ ไม่ทันคันก่อนไม่เป็นไรคันนี้ก็ ขายให้ในราคาพิเศษราคาเดียวกันนะครับราคาพิเศษราคาเดียวกัน 999,000 บาทนะปี 17.18 นะหรือว่า 2562 สีดำสวยๆตัวนี้นะครับแล้วก็ปกติไม่มีนะปกติใส่ก็ใส่ตัวนี้ใส่ roller shifter มาให้นะครับใส่ roller shifter มาให้นี่สำหรับเก็บของ สำหรับเก็บของ นี่คือ ความสวยความหล่อความลงตัวและลงตัวทั้งเรื่องของสภาพนะครับ ลงตัวเรื่องของสภาพราคารถปีรถและก็เลขไมล์ นะผมบอกได้ว่าเร้าใจอย่างแน่นอนนะเร้าใจอย่างแน่นอนสำหรับคนที่มองหาอยากจะได้ไดโนเสาร์ นะครับไปดูแลไปใช้งานไปลุย ทุกวันนี้มาถึงตอนนี้ราคาจับต้องได้ ซื้อสด ได้ซื้อผ่อนดีมีรถเทิร์นเยี่ยม นะครับสามารถ มาชมรถตัวจริงมาลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีหรือสภาพอย่างนี้ไม่ต้องเดินทางมาดูรถก็สามารถที่จะ จัดส่งให้ถึงที่บ้านทำสัญญาถึงที่บ้านในราคาที่ท่านไม่ผิดหวังผมบอกเลยว่าสามารถเทียบราคาได้กับรถ แรปเตอร์สภาพอย่างนี้นะครับได้สีได้ปีได้สภาพได้ราคาครบๆจบๆแบบนี้ช้าไม่ทันเหมือนคันเดิมแน่นอนนะครับสายตรงส.ศักดาที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 ไดโนเสาร์รอท่านอยู่นะครับไดโนเสาร์รอท่านอยู่ฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมวันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆเพราะว่าไดโนเสาร์เพิ่งปล่อยคลิปเมื่อ2คลิปนี้ไปแล้วก็ปล่อยรถไปแล้วนะครับก็เลยมาเติมมาอย่างรวดเร็วเพื่อไม่ให้ขาดตอนนะครับก็ฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ส.ศักดากับไดโนเสาร์นะครับแรปเตอร์ลำใหม่ 990,000 บาทต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ